สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวกับงานของ Daban ที่ออกมาตัวล่าสุดนะครับ กับรหัส หกหกสามศูนย์ เอ อ่าก็คือ Master Grade หนึ่งต่อร้อย Perfect Strike Gundam นั่นเองนะเรียกว่ากล่องนี้นะครับราคาไม่ถึงพันแต่ว่าจัดอุปกรณ์มานี่เกินราคาเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่มันให้มาตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปติดตั้งกับตัวของทางบันไดได้ด้วยนะ เรียกว่ามันเป็นอ่าเอามาทดแทนกันได้นะครับ แต่ในพลาสติกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าของแท้เท่านั้นเองก็คลิปนี้นะครับจะสรุปไว้ตรงนี้เลยกันว่าสำหรับตัวนี้นะ เรียกว่า คนที่เพิ่งเคยต่องานจีนตัวนี้ถือว่าต่อได้นะครับ ปัญหาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยนะครับที่ได้มาจัดว่าคุ้มนะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะฮะ อ่ะก็สำหรับกล่องนี้นะครับที่คุณได้แน่ๆคือตัว Elf Strike นะครับอ่ามันก็จะได้มาเหมือนของบันไดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก๊อปของทางบันไดมานะ ซึ่งถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเรื่องจุดขยับต่างๆนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมได้รีวิวตัว อ่า Elf Strike ของบันไดได้นะอ่าซึ่งอุปกรณ์นะครับก็มีมาเหมือนกันเลยอย่างแรกก็จะเป็น beam saber นะครับหนึ่งคู่ นะครับอ่าให้มันหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นมีดสั้นนะฮะให้มาคู่หนึ่งเช่นกันนะครับอ่าซึ่งสามารถเก็บอยู่ตรงข้างเอวมันได้นะครับพับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตรงข้างเอวมันได้นะครับอีกคู่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่เป็นคล้ายๆกับเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบตเตอรี่มันนะนะเป็นแบตเตอรี่มันให้มาหนึ่งชุดด้วยกันนะครับซึ่งวิธีการใส่นะคลิปที่ผมรีวิว Elf Strike ก็มีการใส่ให้ดูนะครับให้มาอีกหนึ่งอันแล้วก็มือนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะให้มาเหมือนกล่องนู้นเลยคือที่ผมเสียดายคือมันให้หลังมือมาคู่เดียวอะนะที่เหลือจะเป็นนิ้ว นะครับก็มีมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ด้วยกัน นะครับประมาณนี้ห้าคู่นะ ซึ่งต้องถอดนิ้วนะครับถอดนิ้วเปลี่ยนเอาใช้หลังมือเพียงแค่คู่เดียวนะครับงกไปหน่อยเนาะแต่ตัวนี้ที่มันก็ไม่ได้ให้มานะเพราะว่ามันใช้โมนเดิมนะครับเรียกว่าเป็นงานย้อมนั่นเองนะ อ่าสำหรับอาวุธที่ได้มานะครับแน่ๆครับก็จะมี beam saber นะครับหนึ่งกระบอกนะครับอ่าไม่ใช่สิ beam rifle หนึ่งกระบอกนะฮะแล้วก็ตัว shield นะครับตัว shield แล้วก็ backpack ที่เป็น Elf Strike นะครับนะ เรียกว่าก็ได้มาเท่าเดิมเลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่มันติดตั้งให้เป็น Perfect Strike นะมันมีอะไรบ้างนะ อ่ะเรามาดูในส่วน part แรกนะครับจะเป็น part ของ Launcher นะครับซึ่งเอามาติดตั้งที่ตัวหุ่นนะฮะมีอะไรบ้างนะครับอันแรกนะฮะจะเป็น backpack นะครับ backpack มันจะเป็นอันเล็กๆนะครับเป็นเหมือนเครื่องยนต์อะไรสักอย่าง นะครับหน้าตาแบบนี้นะอ่าก็จะมีรูตรงเนี้ยเอาไว้ติดกับอ่าไว้ติดตั้งตัวปืนอย่างเดียว นะครับเราก็เริ่มเอา backpack มาเสียบไปที่ด้านหลังมันก่อน นะ รูจอยมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ เวลาเสียบก็เล็งดีๆนะฮะ อ่า พอเสียบไปแล้วนะครับ รูจะต้องอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่า อยู่ทางด้านแขนซ้ายนะฮะ อ่า แต่ทีนี้ว่าตัวที่เป็น หัวไหล่นะครับ ที่เป็นคล้ายๆปืนกลเนี่ยจะอยู่ทางด้าน อ่า แขนขวาของมันนะครับ อ่า อันแรกนะครับ ให้เราเอาตรงหัวไหล่ที่เป็นลักษณะปืนกลนะครับ ติดตั้งเข้าไปที่ตรงหัวไหล่ทางด้านขวานะฮะ ซึ่งตัวนี้จะมีคล้ายๆกับเป็นตะขอนะ เป็นตะขอตัวนี้หลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าใครทากาวตัวนี้นะครับ ทาติดไปเลยนะ ทาติดได้นะ ทากาวไปเลยนะครับ เอาเสียบเข้าไปที่รูนี้ ตรงหัวไหล่มันจะมีรูเล็กๆนะครับ เป็นรีๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาตะขอเกี่ยวเข้าไป อ่า เสียบเข้าไปนะครับ มันจะพอดีกันประมาณนี้ นะฮะ จากนั้นก็เอาชิ้นนะครับ ด้านหน้าที่เป็นลักษณะไอ้แดงๆเนี่ยนะฮะ เสียบเข้าไป ทางด้านหน้าเลย อืม นะครับ จากนั้นก็หันด้านหลังมาเอาอีกชิ้นหนึ่ง หน้าตากลมๆเนี่ยนะ เสียบเข้าไปที่ด้านหลังครับ คือไอ้สองชิ้นหน้าหลังนั้นมันจะมีคล้ายๆลักษณะเดือยนะแบนๆนะครับ เกี่ยวกับตรงหัวไหล่ทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะไม่หลุดนะ อืม อ่า นี่นะครับ เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับ ขยับเล่นได้นะครับ แต่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะ ค่อนข้างง่อยนะ เออ มันเอาไว้ทำอะไรอะ ไว้เป็นโล่เหรอ นะ อ่า ทีนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัว launcher มันนะครับ ซึ่งตัวปืนมันเนี่ย มีลูกเล่นนะครับ เพียงแค่ตรงด้านหลังนะที่เปิดได้นิดหน่อย นะครับ แล้วก็ด้ามนะครับ ที่จับอีกทางด้านหนึ่งเนี่ย ขยับได้แค่นี้เอง ไปปรับระดับเวลาจับนะฮะ นอกจากนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เอาไอ้ตัวแขนกลมันเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีเทาๆเนี่ย เข้าไปติดตั้งนะครับ ที่ตรงด้านหลังมันตรงนี้ ไอ้รูที่ผมบอกไปตอนแรกนี่แหละนะครับ เอาเสียบเข้าไป อืม เสียบเข้าไปนะครับ คือไอ้ตัวแขนตัวนี้นะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ เออ ถ้าใครมีวิธีแก้ทำให้มันแข็งแรงได้ก็จะดีนะครับ อ่า ซึ่งเวลาติดตั้งเข้าไปนะฮะ เราก็จัดเอาเลยว่าเราอยากได้กัน อยากได้ให้มันอยู่แบบไหนนะครับ หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า นะครับ ซึ่งผมเนี่ยผมก็จัดไม่ถูกหรอกว่า ว่า ว่ามันจะต้องเก็บตั้งยังไงนะฮะ แต่เวลาที่มันโยกมาทางด้านหน้าเนี่ย มันจะต้องขยับตรงแขนตรงนี้นะฮะ มันจะ มัน มันจะหมุนได้ค่อนข้างหลายองศาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับดีๆก่อน ผมปรับหน้ากล้องปรับไม่ไหวนะ มันปรับยากไป อ่ะ ผมก็จะให้มันเป็นประมาณนี้แล้วกัน คือผมจะให้ตัวแขนมันอยู่ข้างๆปืนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปเสียบกับที่เดิมก่อน อ่า เราก็ใช้แขนตัวหุ่นนะครับ ประคองเอา อ่า ซึ่งใครจัดท่าเก่งๆนะ ก็น่าจะจัดท่าได้สวยๆนะ อืม นะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยนะ อ่าก็จะมีปืนอยู่ทางด้านแขนซ้ายนะครับส่วนไหล่นะครับจะเป็นอาวุธปืนอ่าไหล่ขวาเป็นอาวุธปืนอ่านี่คือ part ของ launcher นะอ่าอ่าต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ part ที่เป็นตัวดาบนะครับหรือซอสอ่า Strike นั่นเองนะครับก็คือจะมีอุปกรณ์ดังนี้หนึ่งนะครับ backpack นะครับ backpack แล้วก็ตัวดาบนะครับแล้วก็ part ใสที่เอาไว้เล่นอ่าเสริมกับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตรงชิ้นสีฟ้านะครับจะเป็นในส่วนของตรงหัวไหล่มันนะฮะอ่ะอันแรกเลยนะครับเอาตัว backpack ก่อนแล้วกันเนาะ backpack ครับติดตั้งเข้าไปรูเดิมเลยนะครับแบบเดิมเลยเสียบเข้าไปเสียบไม่ตรงก็ไม่เข้านะอืมนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับไอตัวนี้คืออะไรไอตัวนี้เอาไว้สำหรับเก็บดาบครับเอาไว้สำหรับเก็บดาบนะอ่าเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันตัวดาบเอาอุปกรณ์นะครับไอชิ้นนี้นะฮะหน้าตานะครับแบบนี้นะก็คืออ่าติดตั้งเข้าไปที่ตรงหัวไหล่มันไอ้ตรงที่แขนมันนะไม่ใช่หัวไหล่สิอ่าไว้ตรงนี้อ่ามันจะคล้ายๆชิวน้อยนะครับคล้ายๆโล่น้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โล่นะมันเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนเป็นก้ามปูนะครับสามารถยื่นออกมางับได้นะแบบนี้นะครับนอกจากมันกางตรงก้ามปูได้มันก็ยังยืดได้ด้วยนะเออซึ่งจำไอ้สลิงเส้นเล็กๆได้ไหมที่ผมเปิดกล่องไปนะครับเนี่ยชิ้นนี้เอามาเล่นกับตัวนี้แหละนะครับเสียบเข้าไปนะอุ้ยอุ้ยล้ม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 แล้วปลายสลิงด้านหนึ่งก็มาเสียบกับไอ้ตัวนี้อืมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้ยืดออกไปงับได้เอาเสียบไม่แน่นนะไม่เป็นไรเอาออกไปก่อนเนาะอ่าทีนี้มาดูตรงหัวไหล่นะครับอ่าสำหรับตัวที่เป็น part เสริมที่หัวไหล่เราจะติดตั้งเข้าไปที่หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับก็จะมีชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เอามาติดตั้งที่หัวไหล่เลยอ่าเสียบเข้าไปอ่ะนะครับมันก็จะคล้ายๆตัวหัวไหล่ที่เป็นด้านตัว launcher นะมันจะมีคล้ายๆกับเป็นเขี้ยวกดลงไปในรูนะครับตรงนี้นะจากนั้นก็เอาชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้มีให้สองชิ้นหน้าหลังนะครับมาประกบปิดทับเข้าไปเลยอันไหนด้านไหนวะเนี่ยลืมดูอ่ะนี่ใส่เข้าไป อืม นะครับ มันก็ได้แบบนี้นะ อ่ะ นี่นะครับ ด้านหัวไหล่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัว ที่เป็น ชิ้นด้านนอกนะครับ จะมีการขยับได้สองสเต็ปนะฮะ ก็จะเป็นสองชิ้นนี่ขยับได้แบบนี้ อ่าฮะ ซึ่งตรงนี้นะ มันมีการยึดเกาะกันแค่ตรง ไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆสายอะไรสักอย่างตรงเนี้ย เท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าหลุดง่ายมากนะชิ้นนี้นะ เออ มันต้องถอด ถอดชิ้นสีขาวออกไหมนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ในคู่มือมันไม่มีบอกนะครับ มันให้ประกบเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ อ่ะ ทีนี้นะฮะ อาวุธมันนะครับ อาวุธมัน ตัวดาบมันเนี่ยนะ อ่า ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ ตัวดาบมัน เออ พับเก็บอะไรก็ไม่ได้นะ ไม่เหมือนดาบของตัว Destiny นะครับ อันนี้จะเก็บก็คือติดตั้งเข้าไปที่ตรงนี้เลย นะครับ เอาเสียบเข้าไปที่รูนี้เลย นะ อืม แค่นี้เลย นะครับ สำหรับการติดตั้งอาวุธที่ด้านหลัง อ่า นอกจากนี้นะครับ มันจะมี part ที่เป็น part เสริมนะครับ อ่ะ เป็นเอฟเฟกต์ อ่ะ เป็นเอฟเฟกต์สองอันมาให้แบบนี้สั้นๆนะครับ อันนี้นะครับจะเอาไว้ติดตั้งกับตรงด้ามดาบนะครับ ตรงนี้ นะครับ หนึ่งชิ้นด้วยกัน อ่า เห็นไหม ติดตั้งตรงนี้ แล้วก็ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งที่ขนาดสั้นนะครับ และป้อมกว่านะครับ จะเอามาเล่นกับตรงหัวไหล่ที่เป็นแหลมๆเนี่ยนะฮะ ดึงออกมานะครับ เอามาเสียบเข้าไปตรงนี้ อาวุธมันจะเป็นคล้ายๆกับตัวบูมแมลงอะไรสักอย่างนะ อืม นี่นะครับ ก็จะได้ชิ้นนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามไว้สำหรับถือ นะ น่าจะเป็นคล้ายๆกับบูมแมลงนะครับ เอาไว้เฟี้ยงนะประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจับทุกอย่างมารวมกันให้เป็น Perfect Strike แล้วกันนะครับ ขอเวลาสักครู่ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้สำหรับกล่องนี้นะครับ ลืมบอกไปว่ากล่องนี้มี Action Base มาให้ นะครับ Action Base ก็จะเป็นอันเดียวกับที่แถมมาในกล่องของบันไดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่สำหรับปล่อยตัวหุ่นนะฮะ ก็ลูกเล่นของมันก็จะมีในส่วนของที่ยืนนะครับ จะสามารถปรับระดับนะฮะได้นะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะ ตรงนี้ก็เปิดเอาไว้ล็อกขาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ สามารถเอาไว้ล็อกตรงเท้าได้ทีหนึ่ง แล้วก็สายสำหรับเชื่อมต่อตัวหุ่นนะครับ ก่อนปล่อยออกจากยานเนาะ แล้วก็ตัวที่แท่น อ่าค้ำยันนะครับ ไว้ปรับระดับสูงต่ำนะฮะ แบบนี้เลย อ่า เรียกว่าฐานนั่นค่อนข้างใหญ่นะครับ อันเบลเลอร์เลย อ่าและนี่นะครับก็คือ Perfect Strike Gundam นะครับมา จับทุกอย่างยัดเข้าไปหมดแล้วนะครับเรียกว่าดูดีเลยทีเดียว นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาคุยกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากที่ผมได้ลองประกอบมันเนี่ยนะ ก็ ขอพูดถึงในเรื่องของการประกอบก่อนแล้วกันนะครับ อ่าในการประกอบนะครับตัวนี้นะฮะค่อนข้างจะประกอบง่ายนะครับไม่ค่อยมีตรงไหนยากนะครับจุดคว้านเนี่ยแทบไม่มีเลยนะมีแต่จุดประกบที่มันค่อนข้างแน่นไปหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้แรงในการกดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมลองดูนะ หลายๆจุดนะครับ มันกดเข้าไปได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องคว้านนะครับและมันก็ไม่ขึ้นฝ้าด้วย นะเรียกว่าไม่ต้องแก้เยอะเพียงแต่ต้องเหนื่อยหน่อยเจ็บนิ้วหน่อยเท่านั้นเอง นะ แล้วก็ จุดขยับของตัวนี้นะครับอ่าจุดขยับของตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับอาจจะมีหลวมบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าแต่มันไม่ถึงกับหลุดห้อยตรงเตงอะนะครับมันจะแค่แบบขยับเลื่อนนิดหน่อยแล้วก็กดกลับเข้าไปได้ นะครับไม่มีอะไรที่ต้องเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่นะครับตัวนี้นะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกไม่โอเคเลยก็คือดาบมันนะครับดาบใหญ่ของมันตัวนี้นะ มือที่มันให้มานะครับไม่สามารถถือดาบได้เลยสักอันนะครับ อันที่มันให้มาถือดาบนะครับจะเป็นลักษณะมือกลวงๆแบบนี้นะครับอ่าเป็นมือโล่งๆนะไม่มีเดือยนะครับ ซึ่งมันทำมานะฮะใหญ่กว่าดาบที่มันจับนะครับถ้าเกิดจะให้ถือให้ได้นะครับเราต้องหาอะไรมายัดนะครับทำให้อุ้มมือตรงเนี้ยมันเล็กลง นะครับมันถึงจะพอดีกับการจับนะครับซึ่งผมก็พยายามนะฮะพยายาม ที่จะทำให้มันถือให้ได้อะแม้แต่ประคองดาบมันยังประคองไม่ได้เลยนะครับเพราะมันหลวมมากเกินไป นะ อ่าทีนี้นะครับในส่วนของ part เสริมที่มันให้มานะครับก็ถือว่าอืมไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่ นะครับมีจุดที่จะต้องแต้มกาวบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นชิ้นสีแดงที่อยู่ข้างในสีเขียวเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้หลุดง่ายนะแต้มกาวไปเลยนะครับกระบอกปืนนะครับกระบอกปืนกลกับตรงชิ้นสีเหลืองนะครับตรงนี้แต้มกาวไปเลยนะฮะไม่ได้ขยับอะไร นะครับแล้วก็ตรงชิ้นสีฟ้านะครับที่อยู่ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับหลวมนะครับแต้มกาวไปเลย แล้วก็ในส่วนของตรงตัวมันเนี่ยจะมีจุดที่เรียกว่าหลวมนะครับนิดหน่อยก็คือตรงช่วงหัวนะครับตรงเข่าตรงนี้นะไอชิ้นสีขาวนะครับ ค่อนข้างหลวมนิดนึงนะครับแต้มกาวนิดเดียวพอนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับไอตัวที่เชื่อมต่อ Action Base ด้านหลังนะครับตัวด้านหลังตรงนี้นะข้างในนะครับที่เชื่อมระหว่างตัวหุ่นกับก้านตัวเนี้ย นะครับก็หลวมนะครับแต่ผมใช้กระดาษทิชชู่ยัดนะครับยัดเข้าไปมันเลยแน่นขึ้นนะครับไม่ต้องไปแก้ อะไรให้มันวุ่นวายนะใช้กระดาษทิชชู่ยัดเอาเพราะมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วมันอยู่ด้านหลัง นะครับและในส่วนของ backpack นะฮะอ่าตรงปีกนะครับตรงปีกตัวนี้นะครับค่อนข้างหลวมนิดนึงนะครับค่อนข้างหลวมนิดนึงนะจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับผมมีกระดาษยัดอยู่นะเล็กๆเนี่ยนะครับผมเอากระดาษยัดเช่นกันทำให้มันแน่นขึ้นนะเรียกว่าจุดหลวมของมันนะมันไม่ได้หลวมห้อยนะแต่คือมันหลวมแบบอืมหลวมแบบจัดท่าลำบากนิดนึงอ่ะเออเอากระดาษทิชชู่ยัดเข้าไปหน่อยเดียวก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่มันแก้ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะต่อโมจีนนะครับตัวนี้นะฮะสามารถต่อได้นะไม่ต้องกลัวว่าจะยากนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะยากอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับสวยไหมนะสวยไหมเรียกว่าจุดระวังของมันแต่ละจุดนะครับมันเรียกว่าจุดที่มันอ่าอันตรายเนี่ยไม่ค่อยมีนะจุดยากๆไม่ค่อยมีนะครับอ่าแล้วก็กับทั้งหมดที่เราได้มาตรงนี้นะครับตอนที่เราประกอบเป็น Perfect Strike นะครับมันจะมีชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้นะครับก็คือ Backpack สองก้อนนี้นะไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะมันใช้ Elf Strike ในการติดตั้งเข้าไปที่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ไอ้ที่เป็นด้าม Beam Saber นะเนี่ยสองชิ้นนี้นะครับที่มันจะติดอยู่ตรงช่วง Elf Strike น่ะนะฮะช่วงหลังหลังคอมันน่ะนะครับตรงช่วงเนี้ยมันจะมันจะติดไม่ได้นะครับเพราะมันจะติดกับตรงหัวไหล่ที่เสริมเข้ามาเพราะฉะนั้นถอดออกได้เลยนะครับก็เรียกว่าจุดที่มันมีปัญหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าตัวนี้ผมต่อนะครับผมใช้เวลาแบบยาวๆนะเจ็ดชั่วโมงนิดๆนะครับก็ต่อเสร็จแล้วนะเรียกว่าต่อไม่ยากนะครับอ่ะก็เป็นว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับกับราคาไม่ถึงพันเนี่ยนะอ่าเรียกว่าแบงค์แบงค์พันเนี่ยมีทอนนิดนึงอ่ะเออนะครับเราได้ขนาดเนี้ยผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวแล้วก็ชิ้นส่วนที่มันแถมมาเนี่ยนะฮะจะเป็นอ่าไม่ใช่แถม <laughs> แล้วก็สำหรับ part เสริมนะครับที่มันมากับกล่องเนี่ยนะครับก็มีคนถามมาว่าสามารถใส่กับตัวที่เป็นของ Bandai ได้ไหมก็คือได้นะครับได้นะอ่าแต่ผมคิดว่านะครับซื้อของแท้แล้วนะครับก็ไปซื้อ part แท้เถอะนะ <laughs> นะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ของจีนก็ได้นะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าขาดตกบกพร่องยังไงไปก็ขออภัยไปด้วยนะครับหรือใครที่ต่อแล้วนะครับมีจุดไหนที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับก็ยังไงก็คลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงนี้แล้วกันนะยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ